นายหน้า TikTok เปิดให้ร้านค้ายิง ad แบบอัตโนมัติโดนปรับลดค่าคอมฉ่ำเลย ก็ใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เหมือนกับผมเนี่ย แล้วสงสัยนะครับว่าเฮ้ยสรุปแล้วร้านค้าเป็นคนลดค่าคอมเราเอง หรือ TikTok เนี่ยเป็นคนลดค่าคอมเราก็ตามข้อความที่ขึ้นด้านบนนี้เลยนะครับ ทางระบบ TikTok เนี่ยก็ได้บอกแล้วนะครับว่าก็คือร้านค้าเนี่ยได้แบ่งค่าคอมมิชชั่นเป็นแบบ สอง ฝั่ง แบบแรกก็คือถ้าเราโพสต์วิดีโอปกติแล้วขายได้แบบออร์แกนิกเนี่ยเราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นแบบที่เขาตั้งไว้ แบบที่ สอง ก็คือถ้าเขายิงโฆษณาเมื่อไหร่นะครับเขาสามารถปรับค่าคอมมิชชั่นลดลงได้ ซึ่งนี่ก็คือข้อมูลหลังบ้านนะครับของผู้ขายนะเวลาตั้งค่าคอมมิชชั่นเนี่ยเขาจะมีแยกอยู่ สอง ส่วนก็คือค่าคอมมิชชั่นพื้นฐานกับเวลาโฆษณา แบบที่ หนึ่ง ก็คือเวลาเราติดตะกร้าขายปกตินั่นแหละก็จะได้ค่าคอมตามนี้เลย แบบที่ สอง ก็คือค่าคอมมิชชั่นจากโฆษณาเนี่ยเขาสามารถปรับลดค่าคอมมิชชั่นได้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลาย ๆ คนนะครับค่าคอมมิชชั่นลดลง ซึ่งผมเจอเคสหนึ่งนะครับ คือปกติเขารีวิวสินค้าได้ค่าคอม สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่พอโดนยิง ad เข้ามา ร้านค้าลดค่าคอมเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ซึ่งวิธีการแก้ไขเนี่ยก็คือลองทักเข้าไปคุยกับร้านค้าก่อนว่า เออถ้าจะยิง ad แล้วลดค่าคอมมิชชั่นเนี่ยลดแบบนิดนึงได้ไหมแบบสัก สองเปอร์เซ็นต์หรือ สามเปอร์เซ็นต์หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่แบบลดทีเดียวจาก สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ยมันก็น่าเกลียดเกินไปถูกต้องป่ะ ก็ให้ทักเข้าไปคุยกับร้านค้าก่อนนะครับ คือเข้าใจแหละว่าร้านค้าบางทีแบบต้องใช้งบการตลาดมายิง ad อย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบอาจจะจำเป็นจะต้องมาลด cost ค่าคอมมิชชั่นเราลง แต่แบบถ้าลงเยอะเกินไปมันก็น่าเกลียด เราก็เจรจาไปครับ แต่ถ้าแบบเออจาก สิบเปอร์เซ็นต์เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์แล้วแบบคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยวิธีการแก้ไขของนายหน้าก็คือลบคลิปแม่งเลยครับ ไม่ต้องให้เขา gen ไม่ต้องให้เขาได้ออเดอร์ มันอาจจะดูโหดร้ายไปหน่อยนะครับ แต่มันก็ต้องแฟร์ๆทั้งสองฝ่าย ใครกำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่มาคอมเมนต์แชร์กันหน่อยครับ